สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม MRSilver สำหรับช่วงนี้นะฮะต้องบอกเลยว่ามีทั้งเกมเก่าเกมใหม่เกมเก่ามาเปิดใหม่ เยอะแยะมากมายหลากหลายสไตล์ ก็เลยกะว่าจะมาทำคลิปแนวแนะนำเกม สิบ เกม แปด เกม แล้วแต่ part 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 นั้นไป ซึ่งสำหรับใน part นี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันด้วยเกมจากอนิเมะซึ่งคาดว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา ส่วนจะมีเกมอะไรบ้างนั้นสไตล์ไหนบ้าง เราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ KonoSuba ราชิกิเซไกนิซุกุฟุกุโว Fantastic Day เกมมือถือแนว อาร์ พี จี จากซีรีส์ KonoSuba ที่นำเรื่องราวสุด original จากแอนิเมชันรวมถึงมีเสียงพากย์ของหลากหลายตัวละครที่คุ้นเคย ซึ่งเขาได้รวบรวมความป่วนความเกรียนของเหล่าตัวละครมาให้เพื่อนๆได้รับชม และยังมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราเลือกเล่นถึง สาม โหมด ไม่ว่าจะเป็น Main Story Character Episode และ KonoSuba Story ส่วนระบบการต่อสู้จะเป็นรูปแบบเรียลไทม์และยังสามารถจัดทีมได้ตามความชอบ รวมถึงเมื่อใช้ท่าไม้ตายก็จะมี cutscene สุดพิเศษประจำตัวละครนั้นๆอีกด้วยนะครับ ถ้าใครชอบความเกรียนความฮาไม่ควรพลาดกับ KonoSuba Fantastic Day Yu Yu Hakusho GENKai Battle Spirits เกมมือถือแอคชั่น อาร์ พี จี จากคนเก่งทะลุฟ้าหรือคนเก่งฟ้าประทาน เนื้อเรื่องเกมจะเป็นฉากหลังของจักรวาลดั้งเดิมในซีรีส์การ์ตูน ซึ่งเราจะได้บังคับควบคุมตัวละครที่ชื่นชอบ แน่นอนว่าในแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถและ skill ที่แตกต่างกันไป แถมเรายังสามารถเล่นรูปแบบ co-op กับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ ตัวเกมทำขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการ์ตูน ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าติดตาม Kimetsu no Yaiba Chifuu Kengeki Royal เกมมือถือแนว อาร์ พี จี จากซีรีส์ Kimetsu no Yaiba ดาบพิฆาตอสูรสำหรับตัวเกมแน่นอนนะครับว่าเราต้องสู้กับเหล่าอสูรก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นหลากหลายตัว ก็จะเป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา และเรายังสามารถนำพากลุ่มนักล่าอสูรเข้าไปร่วมต่อสู้กับเหล่าอสูรได้แบบเป็นทีม ก็นำพาเป็นกลุ่มนะก็ต้องไปเป็นทีมสิและเกมเนี่ยก็จะมีทั้งระบบ Android และ iOS รวมถึง พี ซี อีกด้วยนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าเล่นโคตรๆเลย My Hero Academia The Strongest Hero เกมมือถือแนวแอคชั่น อาร์ พี จี คุณภาพกราฟิกระดับ สาม ดี สุดตระการตา เป็นเกมจากซีรีส์ My Hero Academia สำหรับเนื้อเรื่องก็จะเล่าตามไทม์ไลน์เดียวกันกับต้นฉบับเหมือนเราได้อ่านการ์ตูนหรือดูแอนิเมชันกันเลย และภายในเกมเราสามารถรวบรวมตัวละครที่ชื่นชอบได้ ซึ่งเราจะได้เห็นทั้ง skill ท่าไม้ตายสุดอลังการ เพื่อพิชิตเหล่าเวรร้ายที่มากวนใจ ถ้าใครได้ลองเล่นแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ส่วนจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่นั้น เดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวสารให้ละกันนะครับ One Piece Fighting Path เปิดฉากการผจญภัยท้องทะเลในรูปแบบแอคชั่น สาม ดี เกมมือถือจากอนิเมะ One Piece ที่ในเกมเราจะได้ออกสำรวจโลกแห่งท้องทะเล รวบรวมเหล่าคู่หูท้าทายปีศาจใต้สมุทรต่อสู้ในรูปแบบเรียลไทม์และยังสามารถปลดปล่อย skill สุดเท่ นอกจากนี้ยังมีสมบัติให้เราตามหา พร้อมกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายภายในเกมแหมถ้าเปิดแล้วนะครับไม่ควรพลาดที่จะเล่นต่อให้เป็นเซิร์ฟจีนก็เถอะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เหมือนเดิม Sword Art Online Black Swordsman Ace เกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ Open World สาม ดี จากซีรีส์ Sword Art Online map เปิดกว้าง โคตรกว้าง พร้อมระบบการต่อสู้ที่ดูลื่นไหล ซึ่งก็จะมีหลากหลายประเภทอาวุธให้เราเลือกเล่น และมาพร้อมกับระบบหอคอยร้อยชั้นตามฉบับนิยาย พร้อมแล้วหรือยังที่เราจะเล่นเกมแห่งความตาย เนื้อหาเกมยังปล่อยออกมาไม่เยอะนะครับยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะสำหรับเกมนี้ Fairy Tail Endless Adventure เกมมือถือแนว อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะชื่อดัง อย่าง Fairy Tail ซึ่งเนื้อหาภายในเกมเนี่ยก็ได้หยิบยกทั้งตัวละครเรื่องราว และฉากอนิเมะต่างๆ พร้อมนำเสนอรูปแบบการต่อสู้ใหม่ผ่านแนวการ์ดเกม ภายในเกมเราจะได้รวบรวมเหล่าตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่ง key หลักของเกมนี้ก็อยู่ที่การจัดทีมเนี่ยแหละ เพราะไม่ว่าเราจะต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นหรือผ่านด่าน การเลือกใช้งานตัวละครจะมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไป ยังไงก็รอกันต่อไปนะครับกับ Fairy Tail Endless Adventure Re:Zero -INFINITY เกมมือถือจากอนิเมะ Re:Zero รูปแบบการต่อสู้ก็จะเป็นแนว Turn-Based เราสามารถรวบรวมเหล่าตัวละครภายในเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักที่เป็นฝ่ายดีหรือว่าตัวละครเหล่าร้าย อย่างลัทธิแม่มด เอามาอยู่ในทีมเพื่อใช้ในการผ่านด่านได้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่า ซี จี ของเกมนี้โคตรสวย เหมาะกับคนที่ชอบเก็บ ซี จี รูปภาพสวยๆ หรือการเปลี่ยนชุดของตัวละครไหนๆก็บอบช้ำมาเยอะ ถ้าใครไม่อยากบอบช้ำจากอนิเมะก็ไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับเกมนี้ ส่วนจะเปิดให้เล่นตอนไหนนั้นเดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวสารให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ Noragami Aragoto เกมมือถือแอคชั่น อาร์ พี จี จากอนิเมะเรื่องโนรากามิเทวดาขาจร ที่ภายในเกมเราจะได้สัมผัสการต่อสู้แบบดุเดือดพร้อมเอฟเฟกต์ตระการตา ด้วยตัวละครที่ถอดแบบมาจากโลกของอนิเมะเสียงพากย์ที่คุ้นเคย และยิ่งเราต่อสู้มากขึ้นผ่านด่านไปได้ไกลก็จะปลดล็อกเนื้อเรื่องภายในเกมสุดเข้มข้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่มีความน่าสนใจนะครับ Harry Potter Magic Awakened เกมมือถือแนวผสมผสานการ์ดเกมผสม อาร์ พี จี จากซีรีส์ Harry Potter ซึ่งภายในเกมเขาจะให้ผู้เล่นมุ่งหน้าสู่ฮอกวอตส์ในฐานะจอมเวทฝึกหัดเพื่อเริ่มต้นการออกผจญภัยอันลึกลับกับเหล่าคู่หู เรียนรู้บทคาถาและท้าประลองกับพ่อมดผู้น่าเกรงขาม และยังมีปริศนาอีกมากมายให้เราร่วมผจญภัย ก็ไปติดตามต่อกันได้ใน Harry Potter Magic Awakened Princess Connect Re: Dive เกมมือถือแอนิเมชัน อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์จากอนิเมะเรื่อง Princess Connect Re: Dive ชื่อเดียวกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องเขาจะให้เราร่วมออกผจญภัยในแอสตรูมไปกับเหล่าเจ้าหญิงผู้น่ารักทั้งหลาย แต่งเติมสีสันให้กับเรื่องราว และมีเสียงพากย์ให้เราด้วยนะครับ แบบ Full Voice มีระบบการต่อสู้แบบ Real Time Battle ที่เรียบง่าย มีท่าไม้ตายที่มี cutscene อนิเมะที่แสนสวยงาม และยังสามารถสานสัมพันธ์กับตัวละครที่ชื่นชอบ ยิ่งความสัมพันธ์เยอะขึ้นเท่าไหร่ ก็จะปลดล็อกเนื้อเรื่องบทพิเศษ อาจจะเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของตัวละครที่เพื่อนๆไม่รู้จักมาก่อนก็เป็นได้ และเกมนี้มีเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับ ลองไปโหลดเล่นดูได้นะ Action Taimanin เกมมือถือแนว Action อาร์ พี จี จากอนิเมะค่าย H Game ในตำนาน ที่ได้นำเอาเหล่าตัวละครจากทีมหลักของเกมไทมาเนนมาให้เราได้บังคับต่อสู้กับเหล่าวายร้าย ใช้อาวุธต่างๆ เพื่อปกป้องสันติภาพของโลก พร้อมมีฉากสำคัญสำคัญให้เราค้นหา รวมถึงแฟชั่นของตัวละคร ส่วนจะเป็นยังไงบ้างนั้น ก็ไปหาคำตอบกันได้เลยนะครับผม และนี่แหละก็จะเป็น สิบ เกมจากซีรีส์อนิเมะ มีเกมไหนถูกใจเพื่อนๆบ้างครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นหลายเกมเลยนะฮะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีแล้วกันเนาะสำหรับใน part นี้การแนะนำเกมก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ส่วนถ้าอยากให้แนะนำเกมแนวไหนสายไหนอีกนะฮะเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
右ストレートでぶっ飛ばす。まっすぐ行ってぶっ飛ばす。右ストレートでぶっ飛ばす。